พอดีค่ะหนึ่งสองแล้วก็ยืนมาอะไร20 นาที
จงสถิต ในใจ
โอเคจะเริ่มแล้ว
ปวง มึงเราจะเปิดยังไง เด้งขึ้นมาเหรอ
เด้งขึ้นมาใช่
อ๋ออยู่อย่างนี้เลย นี่ฮะ
เข้ารายการแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการชิมทุกคำกับนมข้น
นมข้ น
เป็นรายการที่จะพาทุกๆท่านนะครับมาทดลองอาหารในหลายๆอย่าง กับนมข้นนะครับ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะแบบตั้งแต่ของ basic นะคะที่ทุกคนเคยทานกันอยู่แล้วนะคะจนไปถึงของแปลกๆนะคะที่ทุกคนไม่เชื่อว่ามันจะเข้ากับนมข้นได้ค่ะ
ใช่ โดยเริ่มจาก อ่ะ
อืม
เราจะเริ่มจากการแนะนำอาหารกันก่อนดีกว่า
ใช่
นี่ครับอย่างแรก ขนมปังของ basic ที่เข้าอยู่แล้วแน่นอน
ใช่
แต่ที่เหลือเนี่ย อาจจะยัง หรือเปล่าเราลองทดสอบวันนี้ นี่นะครับต่อไป
สาหร่ายนะคะ
ใช่ที่คุณนี่บอกนะฮะ
ต่อมานะคะคือมะม่วงแช่อิ่มค่ะ ต่อมานะคะคือแมงกะพรุนน้ำมันงาค่ะ ต่อมานะคะคือไข่กุ้งเอบิโกะค่ะ
เคยเห็นแต่ขาวๆก็คือมายองเนสแต่อันนี้ขาวๆใหม่เป็นนมข้น
ใช่ ใช่ต่อมานะคะคือหมึกกรุบค่ะ ไส้กรอกค่ะ พิซซ่าค่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โอ้โห เริ่มเข้าขึ้นเรื่อย
เริ่มแย่ลงเรื่อยๆซาลาเปาหมูสับค่ะ อันนี้ที่เด็ด เกี๊ยวซ่าลุยสวนค่ะ
ๆเกี๊ยวซ่าฮาจุงเบย
แล้วอันสุดท้ายนะคะแบบที่
ของที่น่าจะเข้าที่สุดในวันนี้
ใช่ค่ะ แหนมนั่นเองค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะแบบคุณคิมเนี่ยกิน รับประทานอะไรมาบ้างหรือยังคะ
อ๋อวันนี้คือผมยอมอดอาหารไม่ยอมกินอะไร
อดอาหารเลยเหรอคะ
เพื่อที่จะมากินไปพร้อมๆกับทุกคนในวันนี้นะครับ แล้วคุณนี่แหละครับหิวหรือเปล่า
ค่อนข้างหิวค่ะเพราะว่าไม่ได้ยังไม่ได้ทานอะไรเลยตั้งแต่เมื่อวานค่ะเรียกเรียกชื่อผิดหรือเปล่าคะชื่อโซดาค่ะ
เอ้ย อันนั้นอาจจะเป็นชื่อเก่า
ใช่
แล้วคุณนี่เอ้ยอุ๊ยผิดอีกแล้วคุณโซดาป๊อป ใช่ไหมครับ
โซดาเฉยๆค่ะ
อ๋อโซดา
ชื่อโซดาเฉยๆค่ะ
คุณโซดาอยากกินหรือยังครับ
อยากทานแล้วค่ะอยากทานขนมปังแล้วค่ะ
งั้นเรามาเริ่มจากของ basic โดยการชิมขนมปังกันก่อนเลยครับ อ่า นี่ครับ เอ้ยใช้จ้องด้วย
ค่ะ
นี่เป็น
ล้างมือแล้วนะคะ
ครับ เอ้า นึกว่าคนละอัน
เราจะมาเทนมข้นกันเลยค่ะ อืม
โอ้โหคุณนี่
พอดีขาดน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวรอคุณคิมแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่าอันนี้ยังไงก็เข้ากันอยู่แล้วนะครับ
ใช
เป็นเหมือ่นกันเปิดหัวกินอาหารเช้ากันก่อน
ใช่ค่ะไปเปิดต่อมรสค่ะ ค่ะเรามากินกันเลยดีกว่าค่ะ
นะครับ หนึ่ง
สองแล้ว อืม
อร่อย นี่ครับใจเยิ้มๆอุ๊ย โฮเซ ขออภัยฮะ เราชิมกันให้หมดเลยดีไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเชื่อว่าทุกคนที่ดูอยู่เนี่ย ตอนนี้นะคะเชื่อว่าทุกคนที่ดูอยู่เนี่ย ค่อนข้างที่จะหิวกันแล้ว อยากให้ทุกคนนะคะออกไปเซเว่นนะคะไปซื้อขนมปังกับนมข้นนะคะแล้วก็มานั่ง กินแล้วก็ดูไปพร้อมกันค่ะ
ใครดูแล้วหิว อย่าเพิ่งออกไปซื้อตอนนี้นะครับดูพวกเราก่อน ดูให้รู้ว่ามัน อะไรมันเข้ากันหรืออร่อยไหม
อืม สักครู่นะคะ ค่ะ
อยากลองของต่อไปเลยไหมครับ
อยากลองแล้วค่ะ
อ่ะ ก่อนอื่น เรารีวิวอันนี้ก่อนดีกว่าว่ารสชาติเป็นไงคุณนี่
อร่อยอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเป็นของที่ เป็นของ basic ที่ทุกคนต้องเคยกินกันอยู่แล้วเรามาลองอันต่อไปดีกว่าก็คือ
สาระ
สาหร่ายค่ะ
สาลายเถ้าแก่น้อย
แล้วเป็นสาหร่าย
โอ้โห เป็นสาหร่ายจากร้านสะดวกซื้อนะครับที่หากันได้ง่ายนะครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ มาเรามา เทนมข้นเยิ้มๆกันดีกว่านะครับ
นี่ค่ะมาค่ะเดี๋ยวเธอให้ค่ะ
คุณนี่ลองชิมกันเลยครับ
ได้เลยค่ะ
กรอบๆหวาน
อืม
ๆเป็นไงบ้างครับ
ไม่ค่อยแย่นะคะ
รสชาติเป็นไง ผมจะลองชิมบ้างนะครับ อืม มันก็เข้านะ คิดว่ามันจะไม่เข้า
ใช่ค่ะ
คิดว่าจะมีแค่ขนมปังแต่อันนี้ก็อร่อย หรือว่าเป็นเพราะพวกเราติดหวาน กรอบๆมันๆเค็มๆหวานๆตัดกันไป
ค่ะมา
อืม
ค่ะเรามาข้ามมาฝั่งนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ
อืมของต่อไป
ที่มัน advance ขึ้น ก็คือ หมึกกรุบนั่นเองค่ะ
อืมอันนี้ของแซ่บ กับของหวาน
สักครู่นะคะ อันนี้ค่ะ ปกติคุณคิมทานหมึกกรุบอยู่แล้วไหมคะ
ผมทานประจำครับอร่อย แต่ว่าผมไม่เคย ลองอะไรแบบนี้นะครับ
เหมือนกัน
อันนี้เป็นครั้งแรก และครั้งสุดท้ายหรือเปล่าอาจจะ
เราจะราดนมข้นลงไปเลยนะคะอือหือ
ไว้คืนนี้ผม
รสหม่าล่าด้วย
ราดเยอะๆเลยครับเยอะๆอีกครับ
เยอะเยอะแล้วค่ะ
เยอะๆแล้วให้กล้องดูเลยครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวรอคุณพิมพ์สักครู่นะคะ
อ่ะผมจะราดกันแบบ เยิ้มๆเลยครับ
กล้องเลย
นี่ เอาถม มือกรุบไปเลยครับดูนะครับ พร้อมนะครับคุณเน่
พร้อมค่ะ
อืม มันหน้าคุณเป็นไงครับเข้าไหม
เหมือนกินหม่าล่าที่ รสหวานขึ้นค่ะ
รสหวานๆ ก็คือตอนแรกที่เข้าปากไปเป็นนมข้นเลย <coughs> หวานๆแล้วก็กินไปเรื่อยๆถึงจะมี
ใช่ค่ะ
มึกกรุบตามมาครับ
ใช่ค่ะ
มันเป็นแบบรสชาติที่แบบแยกจากกันเลยครับขนมอันนี้
เหมือนกิน เหมือนกินหม่าล่า เหมือนกินซุปหม่าล่านมหม่าล่านมข้นใช่
ซุปมาล่านมอ๋อเป็นซุปใหม่ ลองได้นะแต่ผมไม่ลองแล้ว อ่า
มาค่ะต่อไปเป็นไส้กรอกนะคะ อันนี้ค่อนข้างยากแกะยากนิดนึง
อันนี้ ดูเหมือนหิวเพราะว่าเพิ่มชิ้นมา ใช่ไหมครับ
อ่าเหมือนอาจจะเหมือนมายองเนสหรือเปล่า
อ่ะคุณ ใช่ เยิ้มๆก็คงคล้ายๆกันแหละก็สีขาวๆเหมือนกัน ลองเลยไหม
มานะคะ
อืม
อืมค่อนข้าง
ก็
ไม่แย่ไม่ไม่แย่เหมือนที่คิด
ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ แต่ก็ได้อยู่ครับ ถ้าแบบคุณชอบของหวานก็เป็น ไส้กรอกรสหวานอะไรไป ใช่
แต่ว่าก็แอบ ปะแล่มปะแล่มปลายๆนิดนึงค่ะ
ก็ดูแตกต่างกัน
ใช่
กิน ปกติเถอะครับ
ใช่ จิ้มมายองเนสเหมือนเดิมดีแล้วค่ะ
อืม อ่า ของชิ้นต่อไปนะครับคือ
พิซซ่าค่ะ
โอ้นี้
อันนี้คิดว่าน่าจะเข้า
จะเข้าไหมเนี่ย น่าจะเข้าเพราะเป็นพวกแป้ง
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็น ขนมปังเป็นคาร์โบไฮเดรตคิดว่าน่าจะคล้ายๆกับ คล้ายๆกับขนมปัง
อ่ะขนมปังราดนม
ใช
ที่มี่ไส้นิดหน่อย
ใช่
อ่าลอง
นี่นะคะ เดี๋ยวจะขอตัดก่อนนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับนี่
เทนมข้น
ตัดมาแล้วนะครับเป็นชิ้นพอดีคำ
ใช่
เป็นพิซซ่าที่มีไส้มีอะไรบ้างเนี่ย
เป็นหน้าอะไรคะวันนี้ฮาวายเอียน
หน้าฮาวายเอียนใช่ก็มี อะไรบ้างอะ มีแฮมไส้กรอก
มี
น่าจะเยอะเลยครับ โอเค
นี่นะคะ อือหือ มาค่ะหนึ่งสองสาม ค่ะ
ผมว่ามัน
อืม
เพิ่มความเลี่ยน เพิ่มความหวาน ผม ฮาวายเอียนปกติมันต้องแบบอัดเปรี้ยวๆนิดนึงเพราะว่าเป็นสับปะรดแต่อันนี้ก็ หวานเลี่ยน นิดนึงครับ ก็อาจจะแล้วแต่คนชอบ อาจจะแล้วแต่คนชอบแล้วคุณนี่ชอบไหมเป็นไง
ค่ะ ชอบนะคะรู้สึกว่า เป็นเหมือนที่คิดเลยค่ะเหมือนกินขนมปัง เลย
ใช่แต่อันนี้มันดูเข้ากันนะเป็น
แต่ว่าแอบเลี่ยนนิดนึง
ใช่เป็นเนื้อเดียวกันแต่ก็เลี่ยน ครับ
ต่อมาอันนี้คิดว่าก็ไม่น่าที่จะแย่เท่าไหร่นะคะก็คือซาลาเปาหมูสับค่ะ
นี่
เป็นแบบมินินะคะวันนี้
พวกอะไรที่เป็นแป้งนี่น่าจะเข้ากันหมด
ใช่
เป็นแป้งเป็นขนมปัง
คนละลูกเลยค่ะ อ่าล้างมือแล้วนะคะอย่าเวลากินซาลาเปา คอยดูกระดาษด้วยนะคะ
อะเราจะ ใช่แต่นี้ไม่มี
โอเค
อันนี้เราแหวกเราจะแหวกไส้ตรงกลางเพื่อที่จะใส่นมเข้าไป
อืมแหวกไส้ด้วยเหรอคะ
ใช่ มาครับคุณนี่ควรจะบีบให้นะ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เพราะมันอาจจะ
อุ๊ย นี่นะคะ
อ่ะคุณนี่เอาตรงไม่มีไส้เหรอเอา
มีละ มีค่ะ
อ่ามาไม่บีบให้ผมบีบให้
มี
เยิ้มๆเยอะๆนี
เออขอบคุณนะคะ
่ ผมรู้คุณชอบ
ใช่ มาค่ะ
มาคุณนี่เปิดเลยคุณนี่
อืม
เป็นไงเป็นไง ยัง เฮ้ยรู้จักสีหน้า
เหมือนกินมันโถ
งั้นผมลองนะ
เอ๋ เป็นยังไงคะ ทำไมทำหน้าพิลึกกึกกืออย่างนั้น
ก็ เข้าอยู่ตรงแป้ง
แต่ตรงหมูสับเนี่ย
<coughs> แต่ตรงหมู แปลก
ตรงหมูสับอาจจะ
ๆอาจจะยังอาจจะพอก่อนอาจจะไปของต่อไปก่อน
ถ้าเรามาชิ้นและ item ชิ้นสุดท้ายของเราดีกว่า
ชิ้นสุดท้ายเลย
ใช่ก็คือ แหนมค่ะ แหนมเนี่ย ค่อนข้างที่จะ
เขาจ้างจะอะไรครับ
โอ้ยขอโทษค่ะค่อนข้างที่จะดูท้าทายสุดๆแล้ว
ต้องจะ ดู สุดๆแต่ไม่แน่อาจจะเข้ากันก็ได้นะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเปรี้ยวกับเปรี้ยวมันก็ต้องตัดด้วยหวาน
อืม
ใช่ค่ะห้ามขำเยอะค่ะห้ามมีความ
เปรี้ยวๆเผ็ดๆคุณนี่ อ่ะคุณนี่ใส่เลยครับ
ค่ะ
อ่ะผมราดให้นะครับ
ก็ขอบคุณค่ะ
เต็มเต็มคำกับนมข้น
ใช่มีพริกด้วยนะคะเนี่ย เข้าห้องน้ำกระนาวเลยทีเดียว
นี่
ใช่
อ่ะนะพร้อมนะ พร้อมนะ
พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม ค่ะ คุณ คิม
อืม เคี้ยว คุณนี่เคี้ยวครับ ผมรู้คุณชอบ
อืม
เคี้ยวเคี้ยวแล้วกลืน เป็นไงครับผมว่า อ่ะตอนแรกมันก็มีแบบนมข้นมาก่อน เดินหน้ามาก่อนเลย แล้วค่อยตามด้วยแหนมเปรี้ยวๆมันๆคาวๆ
อืม
ก็อร่อยนะครับ แต่ว่า อุ๊ย คุณนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวสักครู่ครับเพราะว่าคุณนี่อร่อยเกินไป คุณผู้ชมดูเป็นวิทยาทานไว้นะครับว่าของอันนี้มัน เป็นยังไงเข้ากันหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ค่ะขออนุญาตกินน้ำสักครู่นะคะ สำหรับแหนมเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เป็นดาวเด่นของวันนี้เลย
อาจจะเด่นขึ้นไปด้วย
ใช่ ในส่วนผสมของหนังหมู ในส่วนผสมของพริกที่อยู่กับแหนมรวมกับนมข้นแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะ
แซ่บอีหลี
ใช่ค่ะค่อนข้างที่จะอร่อยเลยแล้วรู้สึกว่า อาจจะเข้าห้องน้ำกัน ระวิงเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับผม เตรียมยาธาตุน้ำขาวมาพอดีเอามากินกับนมข้นดูไหมครับ
ไม่ <laughs>
อาจจะยัง
ใช
กินเป่ล่าๆดีกว่า
แหนมเนี่ย
หรือว่าถ้าใครอยากลอง
ลองได้นะคะ
ก็อร่อยนะ อร่อยนะ ก็วันนี้ก็ได้รู้นะครับว่า
ใช่ค่ะของแต่ละอย่าง
ของ บางอย่างที่เขาคิดมาแล้วว่าอันไหนควรกินด้วยกันก็
ใช่ก็กิน
เชื่อเขาเถอะอย่าไปดื้อเลย
ใช่แต่ว่าของบางอย่างอย่างเช่น พิซซ่าเนี่ยถือว่าโอเคนะคะเพราะว่ามันยังเป็นขนมปังเหมือนกัน แล้ววันนี้ขอสอบถามความคิดเห็นคุณคิมนิดนึงทั้งหมดทั้งมวลที่เราชิมกับนมข้นในวันนี้ที่ไม่ใช่ขนมปังคิดว่าอันไหนชอบที่สุดคะ แหนม
ผมว่า อาจจะยังอันนี้อาจจะ ถอยไปก่อน ผมชอบเป็น สาหร่ายนี่ครับ มันเข้ากันนะครับมันหวานหวาน
ใช่สำหรับ
แล้ว คุณเน่นะครับ
เน่ชอบ
เอ้ยคุณโซดา
เอ้ยโซดาชอบไส้กรอกค่ะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ แปลกใหม่แล้วไม่คิดว่าจะเข้าค่ะ
แต่ว่ามันเข้า
ใช่
ใช่แต่อะ ถ้าจัดอันดับ
เอาเลย
1 ถึง 10ผมว่า วันนี้ก็ วันนี้ก็ เป็นการชิมอาหารที่
ใช่
ดูเดือดท้าทาย
ดุเดือดท้าทายมากค่ะ
ถ้าใครอยากลองก็ไปลองได้ที่บ้านนะครับ ก็สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมที่ชม
ชมอยู่
รายการเรานะคะมาจนถึงตอนจบเนี่ยอาจจะเริ่มสงสัยแล้วก็อยากชิมตามเราแล้วนะคะก็สามารถไปตามชิม
อยู่ที่บ้าน ใช่
ตามพวกเราสองคนได้เลยนะคะ
ใช่พิกัดอยู่ในร้านสะดวกซื้อ
ใช่ทั่วไปทั่วประเทศเลยค่ะ
มีหมดทุกอย่างครับ หรือถ้าใคร อยากมาชิมกับเรา ก็มาได้นะครับที่นี่ มหาวิทยาลัยรังสิต
ค่ะ
ใช่มาลองกับเราตอนนี้นะครับให้เวลา30วิใครมาทันก็
ก็ได้กินเลยค่ะ
หมดนี้เลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะก็ถึงเวลาสิ้นสุดรายการอันเป็นที่รักยิ่งของทุกคนแล้วนะคะ
อ่า หรือว่า อาจจะมี EP ต่อไปมาทดลองกับของแปลกอีกหรือเปล่า
ใช่
อาจจะยังอาจจะไม่มีแล้ว กินกับ
หรือว่าถ้าใครอยากให้เราชิมอะไรนะคะก็สามารถส่งมาบอกได้เลยนะคะว่าอยากให้เรากินนมข้นกับอะไรอีก
อ่าคอมเมนต์มา ใช่
ค่ะแล้ววันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อไปเข้าห้องน้ำกันแล้วก็เก็บของเคลียร์ของตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับ
ครับสำหรับวันนี้รายการ ชิมทุกคำกับนมข้นขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
ปรับนมข น สวัสดีนะคะ